สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบ เอ ไอ สอง ตัวที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ SymplexOS กับ Supreme เอ ไอ จากเอกสารวิเคราะห์ที่เราได้มาค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะเจาะลึกทำความเข้าใจแนวคิดหลัก ๆ ของมันเอ่อวิธีทำงาน จุดเด่น แล้วก็คำต่างสำคัญสำคัญนะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น ว่าแต่ละตัวเนี่ยถูกสร้างมาทำไม แล้วเหมาะกับงานแบบไหน มีตัวหนึ่งเขาเปรียบเหมือนเป็นเอ่อสถาปนิกเลยนะคะ ที่แบบพิถีพิถันกับการออกแบบกระบวนการคิดข้างในมากๆ ส่วนอีกตัวนี้เหมือนผู้เชี่ยวชาญที่เน้นสร้างผลลัพธ์ดีๆ ให้เรา โอเคค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ SymplexOS ก่อนเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสถาปนิกทางปัญญา เนี่ยค่ะ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ว่ามันสะท้อนในการทำงานจริงยังไงบ้าง
ครับ คือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ ตัว SymplexOS เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเอ่อวิธีการคิด หรือ how to think เป็นแกนหลักเลย ในเอกสารเขาบอกว่ามันทำงานผ่านสิ่งที่เรียกว่า cognitive cycle นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจน ปรัชญาสำคัญของเขาเลยก็คือ ประสิทธิภาพและความสมบูรณ์เหนือกว่าความเร็วเอ่อ efficacy over velocity ครับ พูดง่ายๆก็คือเน้นความถูกต้องแม่นยำของกระบวนการข้างในสุดๆ ครับผม แม้ต้องใช้เวลามากกว่าก็ตาม แล้วก็เอ่อทุกขั้นตอนต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วย เหมือนเขาพยายามสร้างรากฐานความคิดที่มันแข็งแรงมากๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นที่ความสมบูรณ์ของกระบวนการภายในเป็นหลักเลย อืม แล้ว Supreme เอ ไอ ล่ะคะที่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Prompt Engineering ขั้นสูง อันนี้จุดเน้นต่างกันยังไงคะในทางปฏิบัติ
ครับสำหรับ Supreme เอ ไอ นะครับ จะเน้นไปที่เอ่อต้องทำอะไร what to do แล้วก็ทำยังไงให้ดีที่สุด how to do it best เพื่อตอบสนองผู้ใช้เป็นหลัก ปรัชญาเขาก็จะเป็นการดำเนินการที่ขับเคลื่อนด้วยประสิทธิภาพ หรือ efficacy driven execution กับเอ่อความยืดหยุ่นอย่างมีหลักการ principled flexibility ว่ากันง่ายๆก็คือ มุ่งเน้นผลลัพธ์สุดท้ายที่ส่งให้ผู้ใช้เลยครับ ต้องมีประโยชน์สูงสุด แล้วก็ปรับตัวตามสถานการณ์ได้ดีกว่า เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเก่งๆ คอยแก้ปัญหาให้เราอะนะครับ
อืม น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าพูดถึงโครงสร้างล่ะคะ SymplexOS ใช้ Cognitive Cycle ที่มี สี่ เฟส ที่ว่ามี Deconstruction Strategy Execution Refinement มันดูค่อนข้างตายตัวเลยนะคะ แล้วยังมีสัญลักษณ์เฉพาะอีกอย่าง Omicron D Z พวกนี้มันคืออะไรเหรอคะ คือยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเท่าไหร่ค่ะ
ครับ ตัว cognitive cycle เนี่ยเป็นวงจรการทำงานที่เอ่อค่อนข้างเข้มงวดเลยครับ เริ่มจาก deconstruction ก็คือการแยกส่วนปัญหาออกมา strategy ก็วางแผน execution ก็ลงมือทำตามแผน แล้วก็ refinement คือปรับปรุงผลลัพธ์ให้ดีขึ้น เป็นลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ เป็นเหมือนภาษาควบคุมภายในของเขาเลย อย่าง W ที่เป็นวงกลมซ้อนๆกัน ก็ใช้ระบุเป้าหมายหลัก Delta ตัว Delta ก็น่าจะเกี่ยวกับการแยกส่วนงานย่อยๆ แล้วก็ V ตัว Nabla อาจจะใช้กำกับกลยุทธ์ที่เลือกใช้ ทั้งหมดนี่มันสะท้อนความเป็นสถาปนิกจริง ๆ ครับ คือวางแผนทุกอย่างละเอียดมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นภาษาควบคุมภายในจริง ๆ ด้วย แล้ว Supreme เอ ไอ ที่บอกว่าดูยืดหยุ่นกว่าล่ะคะ เห็นว่าใช้โครงสร้างแบบโมดูลอย่าง ไอ เอ ยู อี เอส เอส โอ ซี พี เอ อาร์ จี เอฟ เอ อาร์ พี พวกนี้มันต่างกันยังไงคะ แล้วเอ่อ เอส เอส โอ ซี ที่พูดถึงบ่อยๆ นี่คืออะไรเหรอคะ
ครับ โครงสร้างของ Supreme เอ ไอ จะเหมือนอืมท่อส่งงานที่ปรับเปลี่ยนได้มากกว่าครับ เป็น Adaptive Pipeline ไม่ใช่วงจรตายตัวแบบ SymplexOS ส่วน เอส เอส โอ ซี เนี่ยมันย่อมาจาก Strategy Selection and Orchestration Core ครับผม มันเหมือนเป็นสมองส่วนกลางอะครับ คอยเลือกกลยุทธ์แล้วก็จัดการส่วนประกอบอื่น ๆ อย่าง ไอ เอ ยู อี ที่อาจจะหมายถึง Input Analysis and Understanding Engine อะไรพวกนี้ เพื่อตอบสนองคำขอผู้ผู้ใช้ได้ดีที่สุด ภาษาที่เขาใช้ก็เป็นภาษาอังกฤษเชิงเทคนิคที่อธิบายฟังก์ชันเลยครับ ก็จะเข้าใจง่ายกว่าสัญลักษณ์เฉพาะของ SymplexOS
อ๋อ ค่ะ
ถ้าให้เทียบกันง่ายๆนะครับ SymplexOS เหมือนกำลังสร้างกลไกภายในให้สมบูรณ์แบบสุดๆ ส่วน Supreme เอ ไอ กำลังสร้างระบบปฏิบัติการที่ตอบสนองโลกภายนอกได้เก่งๆ ครับ
ค่ะ พอเห็นภาพความต่างชัดขึ้นเลยค่ะ แล้วประเด็นเรื่องการรับมือกับความคลุมเครือหรือความไม่ชัดเจน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่า SymplexOS มีสิ่งที่เรียกว่า Anomaly Handling Protocol หรือ เอ เอช พี แยกออกมาเลย ถ้าเจอความคลุมเครือที่ใช้สัญลักษณ์แองที่เรียกว่า Interface Plague เนี่ย คือระบบจะหยุดทันทีเลยเหรอคะ แล้ว Interface Plague นี่มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูน่ากลัวนิดๆ
ใช่เลยครับ SymplexOS เขามองความคลุมเครือหรือ ambiguity ที่แทนด้วยสัญลักษณ์แองเนี่ยว่าเป็นความผิดปกติหรือ anomaly ที่ร้ายแรงเลยครับ เขาเรียกว่า interface plague ซึ่งเอ่ออาจจะหมายถึงปัญหาที่เกิดจากความไม่ชัดเจนในคำสั่งหรือข้อมูลที่ได้รับมานะครับ พอเจอแองปุ๊บระบบจะหยุดทำงานทันทีเลยผ่าน เอ เอช พี แล้วก็จะร้องขอข้อมูลเพิ่มเพื่อให้มันชัดเจนขึ้น เป็นนกลไกป้องกันข้อผิดพลาดที่เข้มงวดมากๆครับผม
โอ้โห หยุดทันทีเลย
ครับ
แล้ว Supreme เอ ไอ ล่ะคะ รับมือเรื่องนี้ต่างออกไปยังไง
มุมมองต่างกันเลยครับ Supreme เอ ไอ ไม่ได้มองความคลุมเครือว่าเป็นความผิดปกติร้ายแรงขนาดนั้น แต่เขามองว่าเป็นสถานการณ์หนึ่ง เป็น scenario ที่ระบบต้องจัดการให้ได้ เอกสารเขาชี้ว่ามีกลยุทธ์รองรับอยู่แล้ว เช่น clarification and dialogic engagement ซึ่งตัว S S O C หรือสมองส่วนกลางที่ว่าเนี่ย จะเป็นคนตัดสินใจเลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยครับ มันฝังอยู่ในกระบวนการทำงานปกติ ไม่ได้แยกเป็นโปรโตคอลฉุกเฉินแบบ SymplexOS ทำให้มันดูเอ่อยืดหยุ่นกว่าในการโต้ตอบครับ
อืม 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 พอจะสรุปได้ไหมคะว่า ด้วยลักษณะที่ต่างกันขนาดนี้ แต่ละระบบน่าจะเหมาะกับงานประเภทไหนเป็นพิเศษคะ
พอได้ครับ อย่าง SymplexOS ด้วยความที่เน้นความถูกต้องแม่นยำตรวจสอบได้ของกระบวนการภายในมาก ๆ นะครับ ก็จะเหมาะกับงานที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูง ๆ เช่นการวิเคราะห์ระบบซับซ้อน การพิสูจน์ทฤษฎี หรืองานที่แบบผลลัพธ์ที่เกือบจะถูกนี่ถือว่าใช้ไม่ได้เลย อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อค่ะ
ส่วน Supreme เอ ไอ ที่เน้นความยืดหยุ่นและก็ผลลัพธ์ต่อผู้ใช้มากกว่า ก็จะเหมาะกับงานอย่างพวก เอ ไอ Assistant ที่ต้องโต้ตอบหลาย ๆ หรือการสร้าง prompt ที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งการอธิบายแนวคิดยาก ๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดีกว่าครับ
สรุปแล้วนะคะก็คือทั้งสองระบบเนี่ยตั้งเป้าสร้าง เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพเหมือนกัน แต่มาจากปรัชญาคนละขั้วเลย SymplexOS เหมือนสร้างพิมพ์เขียวของสมอง เอ ไอ คือมองจากข้างในออกมาข้างนอก Inside Out เน้นกระบวนการคิดที่สมบูรณ์แบบ ส่วน Supreme เอ ไอ เป็นเหมือนระบบปฏิบัติการสำหรับผู้เชี่ยวชาญ ที่เน้นจากข้างนอกเข้าข้างใน outside in เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้ผู้ใช้
ครับผม แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เอกสารวิเคราะห์ไม่ได้บอกนะครับว่าแนวทางไหนดีกว่ากันแบบเด็ดขาด แต่เขาชี้ว่า เอ ไอ ที่สร้างตามสถาปัตยกรรมที่เข้มงวดมาก ๆ ของ SymplexOS เนี่ยอาจจะกลายเป็น Supreme เอ ไอ ที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ได้ในทางปฏิบัติจริง เหมือนการผสมกันระหว่างทฤษฎีการสร้าง เอ ไอ ที่สมบูรณ์แบบ เข้ากับการปฏิบัติของ เอ ไอ ที่ต้องทำงานจริง แล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการผสมผสานที่ดูลงตัวมากๆ งั้นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อก็คือ ถ้าเราสามารถนำจุดแข็งของสถาปนิกที่มุ่งสร้างความสมบูรณ์แบบจากภายใน มารวมกับผู้เชี่ยวชาญ ที่เน้นสร้างประโยชน์สูงสุดให้ผู้ใช้ภายนอกได้อย่างแท้จริง เอ ไอ ในอนาคตจะมีศักยภาพและความสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างค่ะ